ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับจากรายการ DDK Gaming นะครับ
I was walking with the ghost.
เย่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 ทุกคนกระโดดหน่อยสิ เย่ โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ กับ map Cheese Escape นั่นเองนะครับผมซึ่งก็แปลได้ว่าเราต้องเอาชีสนะครับ แล้วเราก็ต้องหนีไปให้ได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็เราอยู่ในชีสแล้วเราก็ต้อง escape ออกไปจากที่นี่ให้ได้นะครับทุกคนครับ ประมาณนั้นเนาะก็วันนี้ก็มากับผองเพื่อนเช่นเคยนะครับ เต็มไปหมดเลยเห็นปะนี่เต็มไปหมดเลยหลายหน้าหลายตาโอเคนั้นเราไปกันดีกว่าเนาะให้เราทำอะไรอ่ะกดชีสเหรออ้าวประตูเปิดแล้วอะไรอ่ะ ให้เราหนีอะไรเหรอหนีชีสเหรอ แต่มันตรงนี้มันมีชีสสีเหลืองอะทุกคน อันนี้อะไรอะ safe zone เหรอ ตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่าอะผมว้ายหนู ว้ายมีหนูมา อย่าอะไรอะให้เราหนีเหรอหนีจากหนูตัวนี้เหรอ แล้วจะมี jump scare ไหมเนี่ยเจอแล้วเจอชีสแล้วเจอชีสแล้วเจอชีสเจอชีสโอ้ยตั้ง9ชีส กลัว ภาพตัดจอดำเฉยเลย อ๋อเราต้องเก็บชีสให้ครบใช่ปะ เราต้องเก็บชีสให้ครบ9ชีสเหรอ ถ้าเราทำตก เอ้าไม่ตกนี่นาทุกคนมันไม่หายด้วยนี่ไงอะไรอันสตาร์ไลท์28 Robux เนี่ยโอ้ยแพงไม่เอาดีกว่า ตรงไหนมีชีสบ้างครับ ชีสอยู่ไหนอะ ชีสอยู่ไหนเอ่ย เพื่อนเจอชีสไหมเพื่อน ไม่เจอเลยอะเพื่อนเอ้ย ชีสอยู่ไหนก็ไม่รู้เลยฉันมองไม่เห็น โอ้ยเนี่ยเจอชีสแล้วเนี่ยโอ้ย2ชีสแล้วทุกคน ว้าว คือเราทำตก คือเราตายแล้วของไม่ตกใช่ปะเฮ้ยดีว่ะแปลว่าเราต้องเก็บชีสเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะยากอยู่นะจริงในการเก็บชีสนะครับผมเนาะ ชีสจ๋าอยู่ไหนจ๊ะว้าย เสียงมันอยู่แถวนี้อ้าวแต่ตัวอยู่ไหนวะ <laughs> เสียงอยู่แถวนี้แต่ตัวไม่อยู่ แสดงว่าฉันต้องหาชีสต่อแล้วเอาจริง ตรงนี้มีชีสป่ะนี่เจอชีสแล้วนี่ไง3แล้ว3แล้ว อีกประมาณ6ชิ้นนะครับทุกคนครับสู้ๆพี่ดนสวัสดีครับ ตรงนี้มีชีสไหมเอ่ย น่าจะมีชีสแน่ๆเลยไม่มี jump scare นะเกมเนี้ย <laughs> เกมนี้ไม่มี jump scare นะโอเค4ชิ้นแล้วนี่อะไรกุญแจสีเขียวอุ้ยกุญแจห้องสีเขียวเหรอ green key แล้วสีเขียวห้องสีเขียวอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่อยากไปอ่ะ จะเจอ jump scare ป่ะเนี่ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะมันมืดจังเลยอ่ะเพื่อนไม่กล้าเดินอ่ะเราเพื่อนเดินไปก่อนเลยเรากลัว โอ้เจอชีส ว้าวอ๋อนี่มันเป็นกุญแจห้องสีฟ้าใช่ปะ อ๋อโอเคแล้วเราเดินไปไหนต่อ โอเคแล้วก็มาทางนี้เหรอเฮ้ยเดินทางนี้เลยพี่เดินทางนี้เลยพี่ ตรงนี้อะไรอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะให้เราโดดเอ๊ะ ให้เราโดดลงไปเหรอ โดดไปไม่ได้ด้วย เราไปทางไหนอ่ะอ๋อนี่ไงกุญแจสีเขียวเปิดประตูตรงนี้ปุ๊บอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะประตูสีอิสรภาพเหรออุ้ย อะไรอ่ะ ว้าย อะไรอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ ใครรหัสเหรอน้องฟลุกใครรหัสไงอ่ะ2483รหัสอะไรอ่ะ2483ไม่รู้สิก็เรียงตามเนี่ยอ่ะกดเขียวดูดิกดเขียวแล้วอ่ะ ไม่ใช่เหรอ รหัสอะไรอ่ะ <laughs> เพื่อนรอเราด้วย น้องฟุกรู้ไหม4 8โอ้ยกดผิด4 4อะไรอ่ะ4 8 4 8 2ป่ะ4823ได้ไหม ไม่ได้ อะไรเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าไม่รู้อ้าวไม่รู้ชิบหายแล้วรหัสอะไรเอ้ยเพื่อนไปแล้วรหัสอะไรอะเพื่อนบอกหน่อยสิ you know บอกรหัสเราเดี๋ยวนี้ รหัสอะไรอ่ะ เพื่อนบอกหน่อยไม่เห็นรหัส3842โอเคขอบคุณมาก thank you my friend 3842 <laughs> เปิดอีกอุ้ยได้แล้วประตูเปิดแล้ว ว้าว Amazing ทำไมมันเดินช้าจังเลยอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะมันจะมีผีอ่ะ เกมนี้มันจะมีผีป่ะบอไม่อะไรอ่ะเดินตามไฟ ไฟโคมไฟอันนี้ มันจะมีอะไร jump scare โผล่มาหน้าผมปะเนี่ย เฮ้ยฉันกลัวจังเลยอุ้ยนั่นไงชีสป่ะน่ะเอาไม่ใช่เหรอโคมไฟ <laughs> เก็บชีสเหรอ เก็บกุญแจก่อนเปล่าแล้วก็เก็บชีสไหม ปึ๊บอุ้ย อะไรอ่ะกลับมาแล้ว เราได้กุญแจสีแดงมาทุกคนครับแล้วไปไหนต่อให้เดินไปนู่นเหรอ แต่ทางมันขาดนะโอ้ยเพื่อนเอาเพื่อนลงมาแล้วลงด้วย อุ้ยเสียงอะไรว้าย
Surprise, motherfucker.
มันมาแล้วมันมาหาเราแล้วว้าย safe zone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  อุ้ยรอดปลอดภัยแล้วไอ้หนูบ้าวายแกไม่ได้กินฉันหรอกเพราะฉันนั้นหล่อเท่ไปดีกว่าปะ อุ้ยมันอย่าบอกมันตามมาแล้วอ่ะ red ห้อง red อยู่ไหนอ่ะนี่ไม่ใช่ห้อง red ทุกคนครับ เอ๊ะแล้วห้อง red อยู่ไหนอ่ะประตู red อยู่ไหนเออเจอแล้วนี่ไงประตู red อะไรอ่ะไม้เอาไม้มาทำอะไรอ่ะตีมันเหรอตีหนูเหรออ้าวต้องโอเคต้องเปิดอีก ทำอะไรอะไม้เอามาทำอะไรอะตีหัวมันเหรอ นี่แน่ตีหัวโกโก้นี่แน่โกโก้ไม่สวยเหมียนหมาอ๋อแล้วก็จุดใจสีเขียวปึ๊บ แล้วเราก็ต้องไปอีกก็เหรอ อุ้ย ไปบ่อยจังเลยอ่ะแล้วไงต่อให้เราทำอะไร ให้เรามาที่ทางออกหรือเปล่า อุ้ย เอ๊ะ แล้วทางนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ obby obby ฉันเกลียด obby อุ้ยอุ้ยร่วงไม่เป็นไรใช่ไหมว่าร่วงแล้วตายอะไรเงี้ย จบเกมเลยนะร่วงแล้วตายอะไรเงี้ย ทำไงอ่ะให้เรากระโดดไปเหรอ ปึ๊บปึ๊บเพื่อนรอเราด้วย โอ้ยเกือบเอ้ยเกือบร่วง โอเคนั่นไงต่อเก็บชีสอ๋อตรงนี้มีชีส เยี่ยม7แล้วทุกคนแล้วไงต่อ ไปไหน กลับเหรอโอเค come back come back กลับบ้าน อ่ะอันนี้คืออะไรต่อทางใช่ปะนี่ไงได้แล้วอู้ จุด Amazing กุญแจสีฟ้า แล้วน้องหมิงเราต้องไปไหนต่ออุ้ย เอ้ยเจ้ามนุษย์อยู่ไหนวะ รอเราด้วยน้องหมิงรอด้วยอ้ายมันตามมาแล้ว อ้าวกุญแจหล่นหายหมดเลย ไม่ อย่าบอกนะจะต้องเป็นล่ากกุญแจใหม่
1 hour later.
แล้วไงต่ออ่ะ เราก็ต้องไปห้องสีฟ้าที่มันมีบันไดใช่ปะ โอเค ผมเข้าใจแล้วว้าย
Motherfucker.
safe zone safe zone safe zone เกือบแล้วไง มาตอนไหนก็ไม่บอก เฮ้ยวันหลังโทรไลน์มาบอกด้วยนะ โอเคตอนนี้ผมได้กุญแจสีฟ้ามาทุกคนครับว้าว lucky I'm lucky เราต้องไปหาเฮ้ย มันเหมือนอยู่แถวนี้วะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังเราปะ สวัสดีครับพี่อยู่ด้านหลังหนูเปล่าโอเคไม่อยู่นะ <laughs> พี่ใจเย็นกับหนูหน่อยได้ไหมหนูไม่ไหวแล้วโอเคตอนแล้วก็ด้านบนจะมีเขาเรียกว่าไงนะ มีประตูสีน้ำเงินโอเคแล้วเราต้องไปไขนะครับผมไขความรักหัวใจของฉันออกมา โอเคไขครับไขแล้วเราก็โอ้ยได้เจอชีสแล้วนี่ไง แล้วก็กดวิ่งเหลืออีกอะไรอ่ะให้เรากดเหรอเอากดแล้วแล้วไงต่อวิ่งเอาวิ่งนับถอยหลังอะไรวะรอเราด้วยเพื่อนรอเราด้วย ไปไหนทาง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 ไหนดีทางไหนขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี หนูมันมาแล้วว้ายหนูหนีหนูก่อน เฮ้ยเสียงไปยังวะ ไปยังวะ มันทางไหนอะน้องหมิงรอเราด้วย ไม่ทันแล้วมั้งประตูปิดแล้วมั้งมันนับครับ30 วิแล้วนี่เนี่ยครบแล้วประตูปิดแล้วอ่ะ ไม่นะเพื่อนไปเปิดประตูให้หน่อยสิ <laughs> ใครจะเสียสละไป ทางนี้หรอทางไหนอะประตูสีแดงอ้าวมันมีกุญแจสีแดงตรงนี้หรอ red key เนี่ยผมกุญแจ red key อยู่ อ๋อมันจะเป็นกุญแจห้องไม้โอเคไม่เกี่ยวเสียงมันหนูมาเสียงหนูมาทางซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายไม่ดีขวาร้ายซ้ายไม่ดีขวาร้ายซ้ายไม่ดีโอ้โอ้โอ้พี่จะไปไหนดีหลบหลบหลบพี่ว่าไปทางนี้ไปทางนี้เออหลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อนไอ้หนูมันมาไอ้หนูมันมา มันมองไม่เห็นเลยมันมืดมากทุกคนครับ อย่าบอกนะเราต้องไปกดไอ้สวิตช์ใหม่อ่ะทุกคน ใช่ชิมิ สวิตช์ใหม่ จะบ้าตายเลยว่ะต้องไปกดสวิตช์ใหม่อีกแล้วว่ะทุกคนครับเพื่อนไปปลดให้หน่อย อ่ะเพื่อนกดแล้วแล้วไงต่อไปไหนอ่ะลงไปด้านล่างเหรอ ลงแล้วเพื่อนกดแล้วเพื่อนกดแล้ว เพื่อนกดแล้วเราก็ต้องลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่างเพื่อไปเอาประตูตรงนั้นใช่ไหมโอเคโอ้ย ไอหนูนี่ก็วิ่งเก่งเหลือเกินหยุดวิ่งได้ไหม ทางไหนวะเนี่ย นี่ยังงงอยู่เลยอะทางไหนอะแต่ประตูจำได้ว่าอยู่ฝั่งนู้นนะ ประตูจะอยู่ฝั่งนู้น อยู่อ๋ออยู่ฝั่งใกล้ๆ safe zone ปะถ้าจะผิด นี่ไงประตู ประตู เข้าไปเอาชีส เยี่ยมก้าวแล้ว แล้วไงต่ออ้ายประตูปิดตัดหน้าเลยเมื่อกี้นี้ เกือบเกือบแล้วไง เมื่อกี้เพื่อนตายแน่ๆเลย แล้วก็อะไรไปไหนต่ออะน้องหมิงพี่ได้ครบ9ชิ้นแล้วแล้วไงต่อทำไงต่อ บอกฉันเดี๋ยวนี้ทำไงต่อว้ายตรงนี้เหรอคืออะไร คืออะไร เยี่ยม จบเกมแล้ว คุณถึงจุดจบแล้ว นี่คือจุดจบ ฮะ คุณ complete เกมแล้ว ขอบคุณมากเลย oh my god ฉัน complete เกมแล้วเหรอ คุณหนีสำเร็จแล้ว ว้าว ฉันหนีสำเร็จแล้วค่ะ เอ้า ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนโกโก้เราฉันด้วยค่ะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะ นี่ escape มาจริงเหรอวะ <laughs> ทำไมที่นี่มันมืดจังเลยอะพี่ไม่กล้าไปต่อ หรือจบแล้ว แล้วเพื่อนหายไปไหนอะรอเราด้วยเพื่อนไม่โอ้ยอุ้ยหนู อะไรอะจบแล้วเหรอ ไงต่ออะจบเกมแล้ว คือไง คือตายได้เลยเหรอ ไงอะดูสิว้ายเอออ้าว คุณโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ โอเค แปลว่าจบแล้วใช่ไหมนะครับผม โอเคนะครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยกับเกม Roblox Map Escape Cheese ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ Cheese Escape นะครับผมเนาะก็ทุกคนน่าจะชอบนะครับ พี่ดนเล่นก็ถือว่าเล่นนานอยู่นะเอาจริงก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พี่ดนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและ live stream ใหม่ๆของพี่ดนด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดี สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
響いてるのは君と僕のキス。二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。